สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอฝ้ายอีกครั้งนะคะ และคลิปนี้นะคะฝ้ายก็กลับมาพร้อมการรีวิวน้ำหอมเช่นเคยนะคะ แต่คลิปนี้นะคะจะไม่ใช่คลิปรีวิวน้ำหอมทั่วไปนะคะ จะเป็นคลิปรีวิวน้ำหอมสำหรับเส้นผมของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น Hair Mist นะคะ และวันนี้นะคะฝ้ายได้พาแบรนด์ที่ดังมากระดับโลกแบรนด์หรูที่สาวๆทุกคนเนี่ยน่าจะอยากมีครอบครองกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมใดก็แล้วแต่ของเขานะคะ วันนี้นะคะฝ้ายพา Hair Mist ทั้ง หก กลิ่นนะคะ จากแบรนด์ CHANEL มารีวิวกันนั่นเองนะคะ
ก็ขอบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ย no sponsor จาก CHANEL นะคะ เป็นฝ้ายสปอนเซอร์เองนะคะ คือซื้อด้วยเงินตัวเองล้วนๆเลยนะคะ
ซึ่งตัวแรกนะคะที่ฝ้ายจะมารีวิวกันนะคะ เป็นน้ำหอมผมตัวล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาเลยนะคะ คือใหม่มากนะคะ คือตัวนี้นั่นเองค่ะ CHANEL นะคะเป็น number five hair mist นะคะ ขวดเขาจะเป็นทรงแบบเหมือนขวดน้ำหอมเป๊ะเลยนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะ เฮ้ย hair mist ของ number five เขามีอยู่แล้วหรือเปล่า ใช่ค่ะ number five เขามี hair mist อยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่ง repackaging เป็นทรงคล้ายๆกับขวดน้ำหอมเลยนะคะ คือสวยมาก เป็นการพ่น frost นะคะ แบบเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่า number five นะคะ เป็นรุ่นที่บอกเลยว่าเป็นกลิ่นตำนานของ CHANEL มากก็คือ number five นะคะ กลิ่นหลักๆของเขานะคะ number five เนี่ยแน่นอนก็คือความเป็นดอกกุหลาบที่แบบเลอค่ากลิ่นหอมหรูดอกกุหลาบนะคะ ใครเป็นสายกุหลาบกุหลาบนะคะ ก็มาจัด number five ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมาในการปรับสูตรใหม่ให้สดใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็แพคเกจจิ้งก็ใหม่ ซึ่งดีงามมาก ตัวนี้ฝ้าย recommend ไปหลายคนมากนะคะ ว่าต้องไปซื้อเลยนะ เพราะขวดมันน่ารักมาก ต้องมีสะสม ยังไงก็ต้องมีนะคะ และตัวที่สองนะคะ คือรุ่นนี้ค่ะ เป็น Chanel Hair Mist รุ่น Gabrielle นะคะ Gabrielle ก็คือจะมีสัญลักษณ์พิเศษเลยนะคะ คือจะเป็นขวดเหลี่ยมแบบจัตุรัสแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวก็จะเป็นสีทองนะคะ ก็คือชัดเจนนะคะ เหมือนน้ำหอมเป๊ะเลยนะคะ แค่มาในขนาดเล็ก แล้วก็จะเป็นขวด frost เหมือนกันนะคะ คือก็จะมีความแบบชัดเจนนะคะ ว่าการเป็นน้ำหอมผมเนี่ย ขวดเขาจะเป็นเหมือนขวดฝ้าๆแบบนี้นะคะ ซึ่ง Gabrielle เนี่ยจะไซส์แตกต่างจากชาวบ้านเขานะคะ น้ำหอมต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นไซส์ สามสิบห้า กันหรือว่า สามสิบ แต่ว่า Gabrielle เนี่ยจะเป็นไซส์ สี่สิบ นะคะ คือก็จะใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ก็คือเหมือนน้ำหอม Gabrielle รุ่น อี ดี พี คือรุ่น original ของเขานะคะ ไม่ใช่ Essence นะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีความโปร่งขึ้นมากกว่าน้ำหอม คือน้ำหอมผมเนี่ยจะมีความโปร่ง มีความบาง มีความ light กว่าน้ำหอมจริงๆนะคะ ก็คือกลิ่นมันจะไม่ได้แรงเท่า แต่ว่าก็คือแบบพื้นฐานกลิ่นน่ะ คือจะเหมือนกันเลยนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นกลิ่นของดอกไม้จริงๆ กลิ่นของแบบดอกแบบมะลิ ดอกอีลางอีลาง คือมีความแบบฟุ้งกระจายมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นของดอกไม้แบบจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็จะมีความหรูหราสไตล์มาดามเหมือนเดิมนะคะ จาก CHANEL นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครเป็นสาวกของตระกูล Gabrielle เนี่ยนะคะฝ้ายก็แนะนำนะว่าต้องมีตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ฝ้ายรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ติดผมที่สุดในตระกูล Hair Mist ของ CHANEL นะคะ ที่ฝ้ายจะพูดถึงในคลิปนี้นะคะ Gabrielle เนี่ยจะติดทนที่สุด แล้วก็จะกลิ่นชัดที่สุดนะคะ แต่ว่าถามว่ามันหอมที่สุดไหมฝ้ายว่าความหอมมันแตกต่างกันแต่ละกลิ่น แต่ถามว่าติดทนสุดเนี่ยฝ้ายว่า Gabrielle แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะพูดถึง สาม ตัวนะคะที่มาจากตระกูล Chance นะคะ ซึ่งก็จะมี Chance สีชมพูนะคะ เป็น Chance Eau Tendre นะคะ แล้วก็มี Chance สีส้มนะคะ ก็คือเป็น Chance Eau Vive นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ คือเป็น Chance สีเขียวนะคะ คือเป็น Chance Eau Fraiche นะคะ ซึ่งความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะของน้ำหอมผมนะคะ คือขวดเขาจะเป็นขวดแบบเป็นฝ้าๆเป็นพ่น frost แบบนี้นะคะ แตกต่างจากน้ำหอมที่จะเป็นแบบเป็นขวดแก้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขวดแก้วที่เป็นพ่นเป็นฝ้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นไซส์เล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ น่ารักเห็นไหมน่ารักมากเลยนะคะ ซึ่งฝ้ายก็มีครบ สาม กลิ่นที่เขามีเป็นน้ำหอมผมในไลน์ Chance นะคะ ส่วนตัวเอาจริงๆเนี่ยถามว่าชอบกลิ่นไหนที่สุดใน สาม ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเลือกไม่ได้เพราะว่าเป็น สาม ตัวที่แบบฝ้ายชอบทั้ง สาม ตัว แค่เขาแบบอาจจะเหมาะกับคนละช่วงเวลานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดเรียงกลิ่น สาม ตัวนี้ให้ฟังกันนะคะ ว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ขอเริ่มที่ตัวสีชมพูก่อนละกันนะคะ เป็นตัวที่ดังสุดในตระกูลน้ำหอมนะคะ ก็คือ Chance Eau Tendre นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมาในไซส์ สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วก็จะเป็นหัวสเปรย์นะคะ น้ำหอมผมทุกตัวนะคะ เป็นหัวสเปรย์หมดเลยนะคะ ก็คือจะพกพาง่ายสะดวกว่าเล็กมากนะคะ ซึ่ง Chance Eau Tendre เนี่ย เอาจริงๆฝ้ายก็ไม่รู้จะรีวิวอะไร เพราะว่ามันก็จะกลิ่นเหมือนน้ำหอมเป๊ะเลยนะคะ ที่เป็น Chance Eau Tendre ที่เป็น อี ดี ที นะคะ คือจะเป็นความแบบความหวาน ความดอกไม้นวลนวลแป้งแป้งแบบเด็กน้อยลูกคุณหนูประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตระกูลแบบน่ารักสดใสขึ้นจากพวกตระกูลต่างๆ ที่จะแบบเป็นเน้นทางหรูแบบ Gabrielle Number Five เนี่ยจะเน้นทางหรู ตัวนี้เนี่ยจะเน้นความเด็กสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะกลิ่นเหมือนน้ำหอมเป๊ะเลย ใครรู้สึกว่าชอบน้ำหอมตระกูลนี้นะคะ อยากจะมีน้ำหอมผมนะคะ ก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเขาหอมจริงๆนะคะ แล้วก็กลิ่นต่อไปนะคะ คือสีส้มค่ะ ตัวนี้คือเป็น Chance Eau Vive นะคะ ก็คือจะเป็นน้ำสีส้มแบบนี้นะคะอะไรต่างๆเขาเนี่ยก็คือจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือเนี่ยให้เทียบชัดๆนะคะ ตัวสีชมพูกับสีส้มเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ แค่ว่าน้ำข้างในเนี่ยมันคนละสีกัน แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเขียนชัดเจนว่า Eau Vive นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนชัดเจนว่า Eau Tendre เนาะเห็นไหมอันนี้พูดถึงความแตกต่างนะ มันไม่ได้แตกต่างกัน มันแตกต่างแค่กลิ่นแล้วก็สีน้ำนะคะ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยก็จะแน่นอนก็ต้องเหมือน Eau Vive ที่เป็นขวดน้ำหอมสีส้มของเขานะคะ แค่มาอยู่ใน packaging เล็กเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างคือจะย่อส่วน แล้วก็สีส้มเนี่ยอย่างที่เคยรีวิวไปนะคะ น้ำหอมเขาจะเน้นไปทางความแบบสดใสซุกซน มีความแบบซนขึ้นแก่นขึ้นจากสีชมพูที่เน้นทางความแบบน่ารักลูกคุณหนูเรียบร้อยนะคะอันนี้คือจะเน้นความแบบซนขึ้นแบบสดใส มีความแบบกระฉับกระเฉง มีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็เป็นสาวซ่าเป็นสาวลุยนะคะ ก็มาสามารถใช้สีส้มได้นะคะ แล้วก็กลิ่นที่ สาม ของตระกูลเขานะคะ คือตัวนี้ค่ะ เป็น Chance Eau Fraiche นะคะ คือเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหอมที่เอาจริงๆนะ ประเทศไทยอ่ะเหมาะที่สุดแล้วกับการใช้ตัวนี้ เพราะว่ากลิ่นเขาเนี่ยออกสดชื่น มากๆเลยนะคะ เป็นกลิ่นของมะนาว เป็นกลิ่นของแบบความสดใส เป็นกลิ่นของแบบวันที่เหมาะกับอากาศร้อน ฝ้ายชอบมาก คือเลือกเป็น favorite ในโทนน้ำหอมของแบบพวกแบบ summer หรือว่าช่วงแบบอากาศร้อนเลยนะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็มาในรูปแบบน้ำหอมผม ก็เลยเป็นอะไรที่แบบ perfect มาก ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าวันนั้นคุณหัวเหม็น หรือว่าแบบไม่อยากให้เหงื่อแบบกลิ่นเหงื่อระคายมากเกินไปนะคะ ก็ฉีดน้ำหอมผมไปได้นะคะ ซึ่ง สาม ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ถามว่าทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมีอันไหนที่แตกต่างจากน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมของเขาจริงๆไหม ส่วนตัวฝ้ายรู้สึกเลยว่าไม่เลย ทั้ง สาม ตัวนี้ก็คือมีความเหมือนน้ำหอมกันทั้ง สาม กลิ่นเลยนะคะ ทั้งสีส้ม สีชมพู แล้วก็สีเขียวนะคะ ก็คือเป็นกลิ่นน้ำหอมของเขาจริงๆ ซึ่งเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ คือจะเป็นสาวแบบสายหวานสดใสซุกซนนะคะ สาวหวานน่ารักเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สาวสดชื่นนะคะ มีความสปอร์ตนะคะฝ้ายรู้สึกว่า สาม ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบน้ำหอมที่เป็นกลิ่นนั้นของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็มาจัดไว้สะสมไว้ก็ไม่เสียดายนะ เพราะมันใช้งานได้จริงๆ แล้วก็ขวดน่ารักมาก แล้วก็ราคาไม่ค่อยแรงนะคะ อันนี้เป็นตระกูลชานนะคะ และสุดท้ายนะคะ แน่นอนนะคะ มาท้ายสุดทุกคลิปเลยนะคะ เพราะเป็นลูกรักฝ้ายจริงๆนะคะ ก็คือ Chanel Mademoiselle นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น Hair Mist เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นไซส์ สามสิบห้า เช่นกันนะคะ เป็นกลิ่นที่ฝ้ายรักมากนะคะ ด้วยแบบทุกคนน่าจะรู้ดีถ้าเกิดเคยดูคลิปฝ้ายกันมานะคะ ว่าฝ้ายเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่น Mademoiselle มาก ชอบมากๆนะคะ น้ำหอมผมแน่นอนว่าไงก็ต้องมีนะคะ แต่ตัวนี้สังเกตมาขวดเขาจะไม่เหมือนเพื่อน คือเขาจะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็เปิดฝาหัวสเปรย์ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือมันจะไม่ค่อยเหมือนเพื่อนอะมันจะไม่เหมือนเพื่อนที่แบบย่อขวดจากขวดน้ำหอมจริงลงมาอยู่ในไซส์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมาอยู่ในสภาพสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็รักเขานะคะ ก็เลยแบบตั้งคำถามเยอะไม่ค่อยได้นะคะซึ่งกลิ่นของเขาเนี่ยแน่นอนนะคะ คือเป็นกลิ่นของความหรู ความรวย ความแพง หอมมาก ฝ้ายชอบมาก ฟินมากนะคะ พูดไปซะเยอะลืมเลยวิธีการฉีดน้ำหอมผม อันนี้สำคัญมากจริงๆใช่ไหม ซึ่งวิธีการใช้น้ำหอมผมเนี่ยที่จะแนะนำกันนะคะ ก็คือการฉีดสเปรย์นะคะ เข้าไปที่เส้นผม แนะนำนะ อย่าฉีดเข้าแบบนี้นะ เพราะมันจะเข้าดวงตา แนะนำให้ฉีดออกแบบนี้นะคะ ฉีดออกให้สเปรย์ออกไปข้างนอกดีกว่า บางคนเนี่ยมันอยู่ในช่วงบริเวณที่ใกล้ใบหน้า อาจจะเข้าดวงตาได้ ซึ่งมันก็ไม่ควรนึกออกไหม ซึ่งทุกคนต้องดูหัวสเปรย์ให้ดีนะ ต้องอยู่ข้างนอกนะ ไม่ใช่ข้างในนะ เพราะถ้าเกิดอยู่ข้างในปุ๊บ ฉีดก็คือเข้าหน้าเลยนะ <laughs> โอเค หันให้หัวสเปรย์ไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ฉีดห่างมาสักประมาณแบบคืบหนึ่งนะคะ แล้วก็ฉีดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ให้สักประมาณ สองสาม สเปรย์นะคะ เนี่ยหอมมากฟินมากจริงๆ เนี่ยแล้วพอบางทีแบบเวลาเราแบบได้มีใครดึงผมไปดมนึกออกปะ ผมจะหอมจัง โอ้ยหอมจริงๆ โอ้ยหอมจริงๆอะ
โฮ้ยหอมจริงๆอะ
ข้อดีของน้ำหอมผมนะคะ คือเขาไม่ทำร้ายเส้นผม ถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่า เอ๊ะ ใช้น้ำหอมผิวมาฉีดผมได้ไหม พูดเสมอไม่แนะนำ เพราะว่ามันจะมีความเข้มของแบบแอลกอฮอล์มากกว่าน้ำหอมผมที่เขาจะแบบไม่ได้แรงเท่านะคะ แล้วก็น้ำหอมผมเนี่ยก็คือไม่ทำลายเส้นผม ไม่กัดเส้นผม แต่ถ้าเกิดคุณใช้น้ำหอมจริงๆเนี่ย มันอาจจะกัดให้ผมแห้งหรือสากได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำหอมผมเนี่ยเขาก็จะมีแบบตัวบำรุงอยู่ในผมด้วยนะคะ ช่วยให้ผมนิ่มทำให้ผมลื่น เรื่องความติดทนอีกอย่างหนึ่งถามว่าทนมากไหม ฝ้ายว่ามันก็จะประมาณแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงก็คือจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบเอามาดมใกล้ๆจริงๆอ่ะ มันก็ได้กลิ่นนะ แต่แค่ว่าความฟุ้งของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ฝ้ายเคยใช้มานะ ก็คือประมาณแบบสามชั่วโมงก็เต็มที่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมีคนมาดมจริงๆ เป็นคนพิเศษ เป็นเคสพิเศษอะต่อให้เขามาดมแบบเอาผมไปดมอะคุณจะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอะมันก็ได้กลิ่นหอมอยู่ มันจะอยู่ที่ผมจริงๆจนกว่าคุณจะสระผมมันจะออกไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาฟุ้งเหมือนน้ำหอมอะไรไหมเนี่ย ไปซื้อน้ำหอมดีกว่า มันจะฟุ้งกว่า ถามว่าเอาน้ำหอมผมมาฉีดผิวได้ไหม ฉีดได้ แต่มันจะไม่ทนเลย เพราะว่าเขาสร้างมาเพื่อให้แบบเกาะเส้นผมอ่ะ คุณนึกออกไหมเออ ก็ใช้ให้ถูกที่ถูกทางของเขาไปนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ และคลิปหน้านะคะ ฝ้ายจะมารีวิวอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ไปก่อนละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย